บ้านสวนค่ะ ต้นโอลีฟ ใบกล้วยในเมืองหนาวนะคะ ยังรอดชีวิต สวนผักหน้าบ้าน อากาศดีมาก อันนี้ต้นฟิกกี้ มะเดื่อ ใหญ่มาก เสียดายแต่ก่อนตรงนี้มีต้นลาเวนเดอร์ ตายไปซะแล้ว ร้อนที่แล้วนี่ ร้อนมาก กลับบ้านเก่าไปซะแล้ว อันนี้สมุนไพรฝรั่ง มีว่านสี่ทิศ เถาองุ่นกำลังเลื้อย แตก ออก แตกพร้อมดอกค่ะ องุ่นที่นี่ หรือองุ่นที่ไหนก็ตามแตกพร้อมดอก เยอะมาก อากาศสดชื่น เมื่อคืนฝนตกน้อยๆ อันนี้คือสวรรค์ของพวกเราตอนหน้าร้อน มันนั่งใต้ต้นไม้กัน เตาบาร์บีคิวมีพร้อม เจนนี่ the chicken yeah here chicken here มีฟาร์มไก่ด้วยค่ะ ตอนนี้ไก่เหลือ8ตัว ว้าว มีต้นมาข้างๆมาปลูกแล้วสวยเชียว ตอนปีที่แล้วมายังไม่มีเลย โอ้ This is a new house, huh, Jenny? Last year don't have. Wow, look at this. Look at this.
Glicine.
Yeah, this is, yeah, vision. Yes. That's why อันนี้ก็คือต้นวิสทีเรียค่ะ มีสองสีพร้อม
Mm.
มีสีม่วงแล้วก็สีขาว
I want to eat.
อ่าฮะ
This plant is good. You know?
Yes. อ๋อ yeah.
Oh, the white.
Yes, the white one. ต้นแก่มากเลย นี่
Mm,
I think maybe 5 year at least นะ This one.
Dolcissimo.
Yes นะ
Mm,
เพื่อนมาว่าจะเอาอีดอกไม้สีขาวนี่ไป We can do omelette นะเจนี่ We can you pick over there is better.
yeah.
Yeah, it's a lot.
Mm.
และบ้านพี่เขาก็มีบ้านไม้ให้เราแต่ว่าคือเราไม่ได้มานอนนะ เพราะว่าหนาว เราก็เลยไปนอนในบ้าน ดูกรงไก่ modern ค่ะ กุ๊กไก่กุ๊กไก่ทั้งหลาย บริเวณกว้างขวาง
Le galline.
มีไอ้เจ้าขาวเป็นมาเฟียอยู่ตวง อ้าวเหรอ โถลุง ขายบ้าน อันนี้ต้นโมเล่ค่ะ หรือว่าในมอนเบอรี่ที่กำลังฮิตฮิตบ้านเรากันเนี่ยค่ะ
ขึ้นเยอะแยะแล้วก็
อันนี้ชิคอเลียเนาะ
ไม่ใช่อันนี้
อันอีกอันหนึ่งที่ไม่มีหนามนะฮะอันนี้คล้ายๆเหมือนอะไรว่ากวางตุ้งบ้านเราเนอะ
อันนี้อันนี้ อืม อืม
กินได้นะคะ
ก็ขมเลยนี่ขมนะ
ขึ้นเอง
พอเสร็จแล้วไม่มีสักลูกนึงไม่ได้เก็บสักเม็ดหนึ่ง
โอ้ ฟ้าหลังฝนค่ะ ในดงมะกอก ออกดอกเพียบ ออกดอกเพียบ แต่ยังไม่รู้นะคะว่าจะติดแค่ไหน สวนมะกอก น้อยๆ รูปทรงสวยงาม มาแล้วค่ะ กุ๊กไก่ กุ๊กไก่
เนี่ยไอ้ขาวเนี่ยมันจะตีเรา
มาแล้วค่ะ ไก่ทั้งหลาย อันนี้เจ้าพ่อมาเฟียค่ะ เจ้าพ่อมาเฟียค่ะ จะต้องมีไม้มาด้วยนะคะคุณพี่เวลาเปิดเล้าไก่
หัวหนึ่งเมียหก
อันนี้เจ้าแม่ อ๋อไม่ใช่ลูกสมุนไก่ <laughs> กลัวไก่ค่ะ
กล้วยขาวมันตีเอา
แล้วมันกำลังหนุ่มกำลังห้าวเป้งไง อ่าฮะ วิ่งมาหา วิ่งมาใหญ่เลยนี่มาใหม่เนี่ย ฮะ มาทำไมนี่คะ จะทักทายเจ้าของเหรอคะ เออ อันนี้ต้องไปหาผักให้ไก่ไหมพี่
ก็ใช่แล้วก็ให้มันหาผักให้แหละหาหญ้า ปี
อันนี้ไอ้คาทอฟฟี่ค่ะ โอ
ปลูกทีเดียว้จุกปลูกทีเดียวแล้วมันก็อยู่ข้างในแล้วมันก็ขึ้นของมันเอง
เออ ใช่ใช่
เนี่ยตอนแรกเราปลูกแค่หนึ่งต้นต้นเนี่ยมันก็จะแตกกอเห็นหรือเปล่าล่ะ
แล้วเราก็เด็ดยอดมัน
แล้วก็ตัดเนี่ยเราก็ตัดเนี่ยเราได้กินทุกปีกินเยอะด้วย
เออ จุกว่าจุกเอาไปปลูกที่จุกว่าจุกจะเอาไปปลูกที่เมืองไทยไม่รู้มันจะรอดป่ะเนาะ
ได้กินทุกวัน ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เออ จะลองต้องลองต้องลอง
อืม
ใช่ เพราะว่าจริงๆ อันนี้มันแบบมีประโยชน์มากเลยไงเป็นอาหารสุขภาพ
เป็นธาตุเหล็กด้วยมีธาตุเหล็กเยอะ
พี่น่าจะขยายพันธุ์ให้มันเยอะๆหน่อย
ก็เรา
ไม่มีคน ไม่มีแรงงานฟัน
เออ
กระเทียมป่า กลิ่นหอมมาก ฉุนเนี่ย
Non.
ใหญ่มาก ก้อนนี้
This plant.
ก้อนนี้
Con terreno, un po' di alberi.
มีสวนกว้าง
Maybe in Sardegna.
สวนกว้างและสวนข้างๆก็ จะเป็น ไร่องุ่นจ้า ไร่องุ่นจ้า กำลังเลื้อยกันเลยจ้า บรรยากาศดีมาก พี่เขาตัดหญ้า เลี่ยมเชี่ยม
Planeto, guarda qui.
อันนี้ต้นทับทิม อันนั้นต้น อะไรอะ นัดนะเฮเซลนัทนะ ที่เนี่ยชอบปลูกกัน ย่านนี้ โอ้โห เจนนี่ look at this
Ah!
โอ้ดกมากเลย
No, sono le prugne!
Yeah ดอกพุนโอ้โหดกมากเลย
No! Sì, sono le prugne.
my god
Ah, wow.
โอ้ imagine when it's flower.
No, imagine the flower.
Wow, imagine.
Imagine when
Yeah,
you can eat.
when eat.
<laughs> Imagine when you can eat.
<laughs> เนี่ยโอเค โอเค แบบดกมากๆเลย ต้นพุน ดอกเต็มต้น ลูกเต็มต้นเลยอ่ะ อือหือกรีดกราดกรีดกราดกันใหญ่
Mm.
บอกว่าโอ้ตอนที่มันออกดอกมันน่าจะสวยแค่ไหนเขาเพื่อนบอกว่า
Ugh.
imagine ตอนที่มันสุกดีกว่าจุก
Mm.
อันนี้ lavender still alive one.
See,
No, not lavender, different.
it's something similar.
Yes, something similar. อ่า อยู่ตรงนี้ lavender, but it's no smell, it's lavender like a flower.
What is this flower?
อันนี้แปลงผัก lavender เจนนี่
Is this?
Yeah.
Yes. Don't remember this word. <laughs>
ตรงนี้มีสะระแหน่เยอะมาก กำลังจะเก็บใบสะระแหน่ไปทำน้ำชารับประทานกันค่ะ นู่นนู่นนู่นเจนี่ the big one, is that the one?
Aspetta.
อ่าฮะ I
I don't want to.
destroy, be careful. อ่า อ่ะหัวจะทิ่มไหมน่ะ โรสแมรี่ กอมาหึมา ท่วมหัว โอ้โห คุณพี่ เราเก็บ
What are you found?
เปลือกไข่ ไปทำปุ๋ยค่ะ องุ่นที่นี่คือแบบว่า ขึ้นกัน everywhere นี่ก็คือปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำขึ้นมาเข้าถังแล้วก็กระจายถังจากเนี้ยไปเป็นน้ำกิน น้ำใช้ในบ้าน อ๋อ น้ำกินไม่ใช่ น้ำกินซื้อ แล้วก็น้ำสำหรับแปลงผัก The system อันนี้ลูกฟิกี ฟิกี